เขาว่ากันว่า เวลาคนเราอยู่คนเดียว จะมีอยู่4สถานะ โดดเดี่ยว คือการที่เราเคยมีคนอยู่ข้างๆ แต่ตอนนี้เราต้องอยู่คนเดียว โดยไม่มีใคร เหงา คืออารมณ์อย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรารู้สึกเคว้งคว้าง หรืออยู่ลำพัง ความทรงจำ คือการบันทึกประสบการณ์ของเรา ผ่านสิ่งต่างๆ ทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่ไม่ดี คิดถึง
เชี่ย เห็นรูปนี้แล้วกูคิดถึงมึงเลยว่ะ
รูปนี้สวยดีเนอะ เห็นแล้วทำให้นึกถึงใครบางคนได้ตลอดเลย
บางที ถ้าเรายังจำเรื่องราวต่อกันได้ เธอก็ยังคงอยู่ เสมอไป เพราะมากกว่าสถานที่คือความทรงจำ Memories are beyond Moca Bangkok.